สุขาดี มีความสุข ที่นี่โรงเรียนวัดโคกพระ ไปดูกันเลย Let's go นี่คือสุขาหญิง Daily Room นี่คือสุขาชาย Lady Room
โรงเรียนเรามีห้าสอ สอที่หนึ่งสะอาด
ห้องน้ำสะอาดแบบนี้ค่ะที่ชอบไหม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 
สอที่สองสะดวก
ปุขี้ปุขี้ปุขี้ ปุขี้
สอที่สามสบาย
สบายสบาย
สอที่สี่สุขลักษณะ เยี่ยม
สอที่ห้าสวยงาม สวยงาม สุขาดี มีความสุข ที่นี่โรงเรียนวัดโคกพระ เฮ้